ใช้เวลากิน30นาที แล้วก็อีก30นาทีก็ใช้เวลาในการเมา
ตอนนี้อยู่ baiyoke Sky มาบุฟเฟ่ต์ผลไม้ เป็นผู้หญิง healthy
ไม่ดูแต่อย่างด้วยข้าวเหนียวมะม่วงอย่างนี้
เป็นผู้หญิง healthy ค่ะ
กะทิอย่างนี้โอ้โห
จุ๊สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับกุ๊กกูชวนอ้วนกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย kukku พามาที่เรียกว่าเป็น Baiyoke Sky เนาะ baiyoke Sky ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีบุฟเฟ่ต์ผลไม้แล้วก็บุฟเฟ่ต์ผลไม้เนี่ยตอนนี้เด็ดมากตรงที่มันเป็นหน้าทุเรียน คือหน้าทุเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นก็นี่เลย ตรงนี้เต้นๆ อันนี้คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะคะ คือบุฟเฟ่ต์ทุเรียนนั่นเอง <laughs> เราจะไปกินกันเลย ไป เดี๋ยวนะ ทุเรียนมาตรงไหน มาถึงก็ฟองดูเลยเหรอ
ไม่แต่ถามว่า มันควรเป็นผลไม้ไหม
ฟองดู ที่นี่มากินบุฟเฟ่ต์แล้วยังขึ้นไปดูวิวได้ด้วยนะคะขอกินฟองดูฟองดูต้องมา งานฟองดูต้องมา เป็นเค้กนะ อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเค้กวานิลลานะคะ ซึ่ง เราจะเอาใส่กับฟองดูชอบ เรียบร้อย
ครับ
อยากกินจุง
กินแอทแทกมา
อยากได้กรอบ
เทสก่อน <laughs> รอบ
ได้ฮะ
อิ่มหรือยังคะทั้งวัน
ๆจะเป็นร้อนในเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็แบบบางวันถ้ามันเละจัดอะไรจัดก็ไม่อยากให้ไปน้อง
ก็จะกินเองหมดเลย
ก็จะปรับเปลี่ยนความ
เฮ้ยดีเนอะทำงานที่นี่ดีไหม
มาสมัครได้นะคะตอนนี้ขาดคนอยู่นะคะ
เออเห็นไหมเขาบอกขาดคนนะ
คนปอกทุเรียนอะเธอ
อะไร
ถ้าปอกทุเรียนได้หนูพิจารณาเป็นพิเศษเลย
จัดสิ
งั้นสักครู่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้หมดแล้วกลับมารับเพิ่มได้นะครับผม
ได้ฮะ
ขอบคุณครับ นี่คือการถือทุเรียนและเดินดิ่งมา
อ๋อ ไม่ได้นับตำแนะนำตัวเลยนะมันถึงจะกินแบบ
เดี๋ยวได้เริ่มตัวทีหลังได้ เราจะหยิกให้ดูนะจุดนี้
มันส้มๆมา
ส้มอยู่แล้วอะพี่
ปรับดิปรับไป balance
ขอให้หน่อย ไม่หรอกกูชอบสีส้มนะ แต่นี่มันเหลืองไป
เออมันส้ม
อันนี้มันยังเละไปนะฉันชอบกรอบๆ
นึกหมดแล้ว
โรคจิตเองค่ะ มันต้องแข็งได้กว่านี้
เหมือนซอมบี้กินเลยครับเนี่ย
โอ้ยคลิปนี้แม่งเรตติ้งพุ่งแน่เลยอ่ะ ดูสยองขวัญดิ
เดี๋ยวก่อน สยองขวัญน่าเป็นที่ถ้าต่างชาติดูน่าจะแบบกลัว
ทุเรียน
พวกมึงกินกันได้ยังไง
ผมไปแล้ว
ตอนที่เปิดลิฟต์มานี่พึบกลิ่นแบบ
กินแบบว่าตีแบบ
อืมแบบนี่เลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ เพื่อ
แล้วกูต้องขึ้นรถตู้กลับบ้านด้วยแค่ได้ข่าว
ไม่อยาก
ไม่ต้องรอเป็นกลิ่นทุเรียนแน่เลยอ่ะ
พี่ครับขอวัดก้าสองช็อตครับ
หยอกเอาลงนะคะ
มันจะหมดแล้วว่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะหมดแล้ว
อ้าว
ระวัง
จริงแล้วถ้าใครชอบกินผลไม้นะ ที่นี่แหละคุ้มโคตร มีเยอะมาก
ปักไปอย่าได้แคร์
เอ๊ เงาะก็มา
มันสดเลย
อันนี้ต้องใช้มีด
เฮียสายขนมหวาน
ใส่นมหวานเหรอ
ไม่เป็นไรคนรับกรรมคือแท็กซี่
ดืน
เราก็คุยกัน
เหมือนคนบ้าค่ะ
อีพวกที่นินทา ปากงอยปากโง
หิวมาก วันนี้สวยแล้วแต่งหน้าเมื่อวานไม่สวย ค
ดูหน้าเนี่ย
ลิปรีวิวมาม่านะไม่สวย
ดูหน้าเนี่ย
ก็สวยนะแต่แบบ สวยแบบหน้าสด
แป๊บนึงนะ เขาตอบโต้ไหม แล้วดูเขาไม่ตอบโต้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นคนสวยต้องมั่นใจในการทำทุกอย่าง
ถ้าเพื่อนมั่นใจยังไงมันก็ต้องสนับสนุนนะ อย่าไปขัดนาง
ลองค่ะ
ขัดอย่างเดียวได้คือขัดขนคิ้วออกเนี่ย ถ้าเอามือลูบปุ๊บนี่อ๋อน้ี่คือไปเอาไอ้นี่นะไปเอาฟองดูอ่ะที่เขา
ไม่ได ไหนอ่ะ
เอามาเขียน
ไหนขอป้ายหน่อยฟองดู
แบบเป็นร้อย
คิ้วแล้วแบบคิ้วกับสีฟองดูแบบโอ้
ขอป้ายฟองดูหน่อย
คิวนี้แบบมัดใจน้องๆเห็นแล้วจะต้องแบบปิ๊งพี่ทันทีเมื่อเห็นคิว
โหคิ้วที่เข้มมาก นี่กินไปสองแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบหืดขึ้นคอแล้วอ่ะคือแบบ หอมมากมึง
หอม คิดถึงตอนเรา คือเราแท็กซี่
พี่ไปสำเพ็ง
อืม
กลิ่นก็จะแบบมา
พี่ ไปบางแค
พอขับรถอาจจะเป็นลมตายได้
คนขับรถบอกว่าพี่ไม่ให้น้องพกทุเรียนขึ้นมานะ
อืม
บอกหนูไม่ได้พกเอ้า
หนูไม่ได้พก
เดี๋ยวมึงอะทุเรียน
มึงทุเรียนค่ะ โปรดลงไปจากรถค่ะ
ทุเรียนเลยมึงอะ
เผาเอง
ที่กินอยู่คืออะไรฮะ
ลิ้นจี่มั้งเออ
ไม่ใช่ตะไคร้เหรอ ออเรนจี้
ไม่ใช่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่เหนียวพู
นี่คือคนที่มาทานบุฟเฟ่ผลไม้ แต่ว่า
ที่กินข้าวขาหมูมาก่อน
กินข้าวขาหมูมาก่อนแล้วก็เลยแบบกินได้เฉพาะน้ำผลไม้เท่านั้น
ไอติมเว้ยลืมกินไปแล้วเว้ย
พี่คะ โอเคตีไปแล้วเหรอ
ส่วนอันนี้คือจุดจบของสาย healthy คำพูดแรกคือโอ้ยมากินผลไม้กันเร็วเลยมา diet โอ้โห
ความ diet เหรอเนี่ยดูความ diet เลย
diet
ไดเอทที
diet
ฟองดูแล้วความโป๊แตกอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ชี้เครปเนี่ยฮะเครปตอนแรกบอกเครปนี้เป็นเครปมะม่วง
มะม่ว
มะม่วงมา
ง
เข้าไปเป็นทุเรียน
รสชาติ
เอา
เอา
ตืด ตืดมาก
ควรดูดเสียงตัวเองเวลาพูดด้วยถ้ามันคนเดียวกัน
เราจะไปชมวิวกัน ชั้นอะไรนะ 77
เขาบอกว่าให้ไปที่ชั้น 77 ก่อนแล้วค่อยเดินขึ้นไปชั้น 84
เดินเหรอ
อ๋อแล้วป้ายอยู่นี่
เห็นบาทนี้
อ๋อจริงแล้วป้ายอยู่นี่
ได้ข่าวว่ามีตรงนี้
แล้วก็คำไปนึกว่าเป็นภาษาอียิปต์นึกว่าคำไป
ดูอะไรได้บ้างอะดูอะไรได้บ้าง
ไหนดูร้าน
ดู
ลงทุนด้วย
ต้องหาก่อนเหรียญ10กันนะพัทธิราพรมานี่หน่อยหาเหรียญ10ก่อน ดึงเหรียญ10ออกมาจากปาก
อุตส่าห์อมไว้
ให้เรามองจากตรงนี้เราไปข้างล่างเพื่อดูว่ามีแท็กซี่ว่างหรือยังเราจะได้รีบไป
ไปตู้ติ๊กเกอร์ตู้ติ๊กเกอร์ตู้ติ๊กเกอร์ มาหลุด มาหลุด
นึกถึงวัยไต่เวลามันถ่ายติ๊กเกอร์มันถ่าย
10แอค
ถ้าแบบว่าถ้ามัน
อ๋อแอะ
อ๋อเป็นล็อกเก็ตไว้วิว
อ๋อเหรอ
อุ้ย ตรงนี้สวย
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหัวโขนนะครับ
ถอดสิ
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่
นี่ก็ของจริง บ้านของเราสองคน
ถามพี่ลิมบ้างไหม ก็จะมีแบบอุ๊ยอยากแทรก เป็นภาพแบบว่า นานโคตรๆแล้วอะเธอไปยืนตรงนั้นดิเนี่ยอันนี้ ยืนอันนี้นี่
ไม่ไหวอ่ะดูจากรูปร่างและหุ่น
เขาไปยืน
ดูหน้ากูหมด
ถ่ายวิดีโออยู่ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งจะนิ่งกันทำไม นี่มันผีนางรำหรือเปล่า
หน้าห่วยมากเลยอ่ะ
มันดูเหมือนผีนางรำอ่ะ อันนี้ก็น่ากลัว
ไม่อยากดูอ่ะโอ๊ยน่ากลัว